โอ้กะจู๋ร้านสลัดพันล้านโนหนึ่งของไทยเกิดขึ้นมาได้ยังไง เรื่องมันเริ่มมาจากแก๊งเด็กโรงเรียนดาราวิทยา สอง คน คุณอู๋กับคุณโจ ที่ตอนม ห้า โรงเรียนพาไปดูงานที่คณะเกษตรมชทำให้ได้เห็นวิธีการปลูกผักแบบใหม่ๆ ตอนมหาลัยคุณโจก็เลยเลือกเรียนคณะนี้ ทั้งที่คนบอกว่ามึงจะเรียนมาเอาไปขุดดินหรือไง ส่วนคุณอู๋แยกไปเรียนการตลาด ซึ่งทั้งคู่ก็คุยกันเล่นๆว่าเฮ้ยว่าจบมาเนี่ยเรามาปลูกผักขายกันดีกว่า แล้วพอเรียนจบก็ลงมือจริงเลย ไปยืมที่ดินแปลงหนึ่งของพ่อมา แล้วก็ลงเงินเก็บ ห้าหมื่น บาท ปลูกผักออร์แกนิกแปลงแรก แล้วก็เริ่มขายส่ง แต่ว่าขายยากเพราะว่าผักออร์แกนิกมันแพงแล้วมันก็ไม่สวย แต่ด้วยความที่แปลงผักอยู่ติดริมถนนใหญ่พอดีก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยงั้นเราก็ทำร้านสลัดภายในแปลงผักไปเลยคอนเซปต์ Farm to Table ปลูกเก็บล้างเสิร์ฟแบบวันต่อวันไปเลย ซึ่งตอนเปิดร้านปี สองพันสิบสี่ เนี่ยตอนแรกๆก็ยังขายไม่ค่อยดี
ช่วงแรกมันก็ยังไม่ได้แบบขายดีมากนะครับ ขายได้หลักร้อยบาท
แต่สักพัก Facebook ไอ จี เริ่มมาลูกค้าเริ่มถ่ายรีวิว ซึ่งด้วยความที่อาหารมันจานใหญ่ผักฟูเต็มจาน แล้วถ่ายไปเนี่ยข้างหลังคือเห็นแปลงผักกลายเป็นว่าลูกค้ามาร้านเยอะขึ้นมาก จนมีนักท่องเที่ยวมาถามว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ยูจะไปเปิดที่กรุงเทพสักที ทั้งคู่ก็เลยบินไปกรุงเทพไปเจอที่ที่สยามสแควร์หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร แต่ว่าค่าเช่า สาม ปี สิบ ล้าน
พี่บอกแล้วไงว่าผู้โดยสารไฟลต์นี้ไม่ธรรมดา
แต่สุดท้ายก็กัดฟันเปิดมานี่แหละ เปิดโอกระจูสาขาแรกที่สยามสแควร์ ซึ่งก็ต้องมานั่งคิดว่าจะทำยังไงให้ส่งผักจากเชียงใหม่มากรุงเทพแล้วยังสดอยู่ ต้อง train พนักงาน ต้องให้ลูกค้ามานั่งลองกินก่อนเปิดร้านจริง แล้วดันมีลูกค้าไปเขียนรีวิวในพันทิปให้ทำให้พอเปิดจริงปุ๊บ ถ้าจำกันได้คนรอคิวกันยาว ซึ่งตอนนี้โอกระจูก็มีทั้งหมด สามสิบสี่ สาขา ล่าสุดก็เพิ่งเปิดที่โคราชไป ส่วนเมนู signature ก็มีทั้งซี่โครงสะพานโค้ง สลัดแซลมอนมะม่วงน้ำดอกไม้ สเต็กแซลมอนผักโขมหรือ wrap ซึ่งทำกันหลายเวอร์ชั่นกว่าจะออกมาเป็นเมนูจริงๆที่พร้อมเสิร์ฟได้ แล้วก็ได้ partner คนสำคัญที่เข้ามาลงทุน ห้าร้อย ล้านบาทแลกกับหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าง โอ อาร์ เจ้าของปั๊มปตท ที่ทำให้โอกระจูได้ข้อมูลว่าเฮ้ยแถวๆปั๊มเนี่ยมันมีคนผ่านไปผ่านมาเยอะแค่ไหน ได้เอาสลัดไปวางขายในคาเฟ่อเมซอน แล้วก็ได้ไปเปิดสาขาในปั๊มปตท เออแล้วก็แบรนด์โอจูสที่ขายน้ำปั่นแก้วละ สองถึงสามร้อย เนี่ยก็เป็นของโอกระจูเหมือนกันทำให้ปีที่แล้วโอกระจูของบริษัทปลูกผักพลักแม่เนี่ยมีรายได้ไปกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท กลายเป็นร้านสลัดพันล้านของคนเหนือไปเลยเจ้า